ร้อนๆแบบนี้ดับกระหายด้วยน้ำเปล่าเย็นๆเรียกความสดชื่นกลับมาได้อย่างมากมายเลยทีเดียวครับ น้ำส่วนใหญ่ในปัจจุบันมีสภาวะเป็นกรดและมีสิ่งปนเปื้อนซึ่งมีผลต่อสุขภาพอายุขัยและความเป็นอยู่ที่ดีโดยทั่วไปของเราครับ ปัจจุบันเราใช้เงินไปกับน้ำบรรจุขวดมากกว่าน้ำจากน้ำก๊อกถึง 1,900 เท่า nrdc.org รายงานว่า 60-70% ของน้ำบรรจุขวดอาจมีสารปนเปื้อนรวมถึงสารปนเปื้อนจากการละลายพลาสติก ที่สำคัญเราควรจะดื่มน้ำที่มีค่า pH ที่เหมาะสมจึงจะมีประโยชน์และไม่มีโทษกับร่างกายครับ ค่า pH คือมาตราวัดความเป็นกรดด่างของน้ำ
น้ำเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับร่างกายของคนเรานะครับจริงๆการประปาเราบอกน้ำประปาเราดื่มได้แต่เราก็ต้องมาดูเรื่องท่อประปาเราด้วยว่าท่อประปาบ้านเราเนี่ยมันปลอดภัยเพียงพอหรือเปล่านะครับถ้าจะให้ดีก็ติดตั้งเครื่องกรองน้ำไว้สักเครื่องหนึ่งนะครับมันก็จะกรองพวกฝุ่นละอองนะครับกรองเชื้อโรคได้นะครับถ้าไปปนเปื้อนพวกเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียนะครับอาจจะทำให้เรามีอาการปวดท้องนะครับท้องเสียบางคนเป็นอาหารเป็นพิษได้นะครับคลื่นไส้อาเจียนท้องเสีย นะครับ
น้ำที่บริสุทธิ์มาจากเครื่องกรองน้ำที่มีคุณภาพดีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและวันนี้นวัตกรรมนั้นพร้อมส่งถึงบ้านคุณแล้วครับ Living Water คือผลิตภัณฑ์ที่สามารถลดความเป็นกรดหรือปรับค่า pH ให้เหมาะสมกับน้ำที่จะใช้บริโภคหรือใช้ในการอุปโภคได้ทันที Living Water จะผลิตน้ำที่มีค่า pH ตั้งแต่เป็นกรดมากคือ 2.0 ไปจนถึงเป็นด่างมากที่มีค่า pH 11 ขึ้นไป ค่า pH เหล่านี้ครับจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเราควรจะใช้น้ำทำอะไร คุณสมบัติที่สำคัญซึ่งสร้างความแตกต่างให้กับ Living Water กับเครื่องกรองน้ำที่มีอยู่ทั่วไปตามท้องตลาดมีอยู่ด้วยกัน 4 ประการครับ 1. Living Water เป็นเครื่องผลิตน้ำสะอาดปราศจากสารตกค้าง 2. Living Water สามารถผลิตน้ำที่มีค่า ORP ติดลบ 400 ขึ้นไป จะมีความเป็นสารต้านอนุมูลอิสระสูง 3. Living Water สามารถผลิตน้ำที่มีโมเลกุลเล็กเพื่อใช้ในการขับของเสียออกจากร่างกายช่วยดีท็อกซ์ระบบต่างๆภายในได้เป็นอย่างดี และข้อที่ 4 Living Water เป็นเครื่องผลิตน้ำด่างรวมทั้งน้ำแร่ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายป้องกันการเกิดโรคต่างๆอาทิโรคกระดูกพรุนเป็นต้นครับ
เป็นน้ำแร่ที่ให้ความสุขกับครอบครัวในชีวิตหนึ่งเครื่องคุ้มมากค่ะทานทั้งบ้านตอนนี้ที่บ้านก็ไม่ได้ซื้อน้ำอีกต่อไปเลยก็เพราะว่าเรามีเครื่องผลิตน้ำที่ให้คุณภาพกับเรานะคะได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ได้ทั้งคุณค่าแล้วก็ประหยัดเงินด้วยนะคะคุ้มค่ามากค่ะ
เรากินน้ำปกติเนี่ยค่า pH นะคะ เมื่อก่อนเราไม่เคยรู้ แต่พอมารู้จัก Living Water เราก็รู้จักมีตัว test อะค่ะ น้ำที่เราดื่มเนี่ยมันจะ pH 7 พอเราใช้น้ำ Living Water แล้วเนี่ยเราก็เลือกความเป็นด่างได้ ว่าเราควรจะดื่มด่างที่เท่าไหร่ แต่หลังจากที่เรากินน้ำด่างนะคะ เรารู้สึกว่าเรื่องการย่อย การเลอหรือกรดไหลย้อนของเราที่เป็นหายหายเนี่ยมันไม่เป็นอีกเลย ไม่มีจริงๆเลยค่ะเรื่องนี้
พี่ได้ใช้ Living Water แล้วต้องบอกว่า มันเป็นน้ำเพื่อชีวิตจริงๆทำให้คนในบ้านของพี่ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพดี แล้วก็ห่างไกลจากการที่ต้องไปหาหมอเลย เพราะว่าน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ถ้าน้ำดีน้ำก็สามารถเปลี่ยนจากน้ำเป็นยารักษาโรคเราได้เลย
ปฏิเสธกันไม่ได้เลยใช่ไหมครับว่าวันวันหนึ่งเราต้องจ่ายค่าน้ำดื่มกันกี่บาท แต่ถ้าวันนี้คุณมี Living Water คุณก็สามารถบริหารจัดการน้ำดื่มน้ำใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองครับ มั่นใจทุกหยด มั่นใจใน Living Water ครับ